เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร คลิปนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ อัปเดตต่อเนื่องสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะคะ ล่าสุดวันนี้ได้มีการแจ้งโอนเงินสำหรับ พี่น้องเกษตรกรชาวนารอบที่สอง รอบเก็บตกจำนวน หกจุดแปด แสนครัวเรือนนะคะ วันนี้แอดก็จะมาแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาจังหวัดอุบลราชธานี โดยเพจ Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้ประชาสัมพันธ์การโอนเงินสำหรับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทส่วนเพิ่มเติมนะคะจำนวน ยี่สิบห้า อำเภอ สามหมื่นสามพันสามร้อยสาม ราย สามร้อยสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ในส่วนของจังหวัดอื่นๆ เท่าที่แอดได้ไปดูข้อมูลมานะคะ ส่วนมาก จะได้รับการโอนเงินเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มาดูว่าจังหวัดอุบลมีสาขาอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่สำนักงานธกสจังหวัดอุบล สาขากุดข้าวปุ้น เขมราช เคืองใน คำเจริญ ชัยมงคล ดอนจิก เดชอุดม ตระการพืชผล ตาลสุม ทุ่งศรีอุดม นาจลวย น้ำขุ่น น้ำยืน บ้านกอก บุญทริก พิบูลมังสาหาร โพไซ ม่วงสามสิบ วารินชำราบ ศรีเมืองใหม่ สว่างวีระวงศ์ สำโรง สิรินธร เหล่าเสือโก้ก และสาขาอุบลนะคะ ทั้งหมดนี้คือโอนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมก็คือวันนี้ ใครได้ไม่ได้อย่างไร อัปเดตบอกแอดด้วยนะคะ เช่นเดียวกับธกสสาขานครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ได้อัปเดตวันนี้ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมเช็คเงินค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบที่สอง จำนวน สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด รายนะคะ เช่นเดียวกับเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวก็ได้อัปเดตความคืบหน้าตามติดเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ และส่วนมากก็จะได้รับการโอนเงินเข้าแล้วนะคะ ทั้งพบทห้า ส่วนมากพบทห้า อุบลตกหล่นก็เข้าแล้วนะคะ สระแก้วเข้าแล้ว อุทัยธานีเข้าแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นพพบทห้านะคะที่มาอัปเดต บุรีรัมย์เข้าแล้ว โคราชใช้หมดแล้ว นครสวรรค์เข้าแล้วนะคะ บุรีรัมย์ ฉะเชิงเทรา กนคร ปราจีนบุรี กาฬสินธุ์ ส่วนมากก็จะเข้าแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ใครยังไม่เข้า อย่าลืมเช็คสถานะ ถ้าเช็คสถานะแล้วรอดำเนินการ รอบต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ